ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิ่งแม่นหยังนี่ สะออนบ่ อัศจรลอหันบ่ พุ้นน่ะ เครื่องปรุงต่างๆ สิแกงไตปลาค่ะพี่น้องค่ะ หิมาเด้อบัดนี้
สาวจงอางเฮ็ดหยังกินมื้อนี้ล่ะ
แกงไตปลาค่ะ
จ้าเทลงไปเลย
พร้อมแล้วเด้อค่ะ อันนี้คือม้วนสมุนไพรค่ะ นี่ค่ะ
เอานี่พริกแกง
นางเอกมันอยู่นี่ นางเอกมันอยู่นี่ เผ็ดสุดยอด บ่ต้องห่วงค่ะ พริกแกงไต
กินได้บ่ล่ะล่ะ ใส่หลาย
พริกแกงไต สีมันจั่งสวยค่ะ คันใส่หน่อยก็สีบ่สวยนะคะ
จ้า อันนี้นะ
นี่พระเอกมานี่ ไตปลาค่ะ
โอ้ ไตปลา ไตปลา แม่ทำนองส่งมาให้เจ้านี่จงอาง
ไตปลาแม่ทำนองส่งมาให้ ขอบคุณแม่ทำนองค่ะ
จ้า ก็ได้แม่ เอานี่ฟักทองใส่ลงไปเลยล่ะ
ฟักทองค่ะ
สาวจงอางเฮ็ดลงมือไม้จ้ะ
หน่อไม้ค่ะบัดนี้
ปาดแล้วแล้วเรียบร้อย
ปาดจะได้ อันนั้นคือบ่ปาดหั่น
บักหยังหลายบัก โอ้
มะเขือค่ะ
บักเขือ บักเขือ โอ้ย กำลังสิว่าบักอึ นี่บักถั่วยาว
ถั่วฝักยาวค่ะใส่แล้วค่ะ
จ้า ใส่ สุดท้ายคือปลาทู
ปลาทูค่ะ เนี่ย
ปลาทู
สูตรสาวจงอางนี่ใส่เทื่อเดียวพร้อมกัน ปิดฝาโลด ฟดขึ้นมาก็สุกกินค่ะ
เอาไว้หั่นละ แม่สิปาดเอาเองดอก แม่สิเฮ็ดเอาเองดอก เพราะว่านั่นน่ะแม่สิกิน
คนให้มันเข้ากันก็นุ้ยหอมห่วยๆ เลยดิ
ให้มันฟดกันแล้ว ฝาปิดไว้ก่อน
เนี่ย เตรียมตัวเด้อพี่น้องฮะนี่
ฝาปิด
เบ้ยพี่น้อง บัดนี้ฟดบุบบุบ ฟดบุบบุบอยู่ว่าพี่
โอ้ย หอมคักเลย
หอมห่วยๆ บัดนี้ 10 บ้านซา ห้าบ้านหอม แซ่บไปชนิดว่าแซ่บลืมผัว นัวลืมกิ๊กเลยค่ะ ตายบ่
โพดเนาะ
ได้หาผัวกับบัดนี้ล่ะ
ลูกสาวข่อย เอาคือว่าได้หกผัวแล้ว บัดนี้คือสิเอาพรรษาได้ลดลงมาบ่
บ่ บ่ ผัวหนึ่งทานวัดแล้ว ผัวหนึ่งทานวัดแล้ว เหลืออยู่ห้าผัว
โพดเนาะ
ทานวัดแล้วผัวหนึ่งแล้ว
จังได๋ก็ซ่าง
เหลือห้าผัว กำลังสิไปหาเอาใหม่
หาเอาใหม่อีก
หรือหาเอาใหม่อีก เอาทางบ้านปะหันพุ้นล่ะ
เด้
มันจังสนุกมันขี่เตียนมอไซค์บุกเบิกไปคักแน่
บ้านเฮามันไกลโพดติ